สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า โดนๆมาพ้อกันเทื่อนึงเนาะค่ะ chaba chaba ก็ บ่ได้เฮ็ดคลิปออกมาซุมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้มีเมนูพิเศษเด้อค่ะพี่น้อง มะเขือมันเหลือหลายนะคะ มันออกมาหลาย เก็บ ก็คือว่าส่งร้านไทยบ่ทันเนาะค่ะ ก็ อาทิตย์หนึ่งไปเก็บไปสวนครั้งหนึ่ง คันร้านไทยเขาขาดของเขาก็ไปเอาขาประจำของเขา เฮาเป็นขาจรเนาะค่ะ เอาไปแทรกเขาก็บ่ทัน เพราะว่าเขาก็ ต้องรับขาประจำ แล้วก็เวลาเขาขาด เฮาก็บ่ได้ไปเก็บมะเขือ ก็เลย เวลาเอาไปเจอเขาช่วงเขารับของมา เฮาไปส่งเขามันก็ของเขามันก็หลายแล้วเนาะ ก็เลยต้องเอามาเฮ็ด แปรรูปอาหารเก็บไว้กินเด้อค่ะพี่น้อง chaba chaba ก็ใส่ ตู้เย็น ใส่ในอัน เขาเรียกว่าอันช่องฟรีซเนาะแหนงดง เอาไว้เก็บไว้ก็หลายแล้ว บัดนี้กินก็บ่ทันเนาะ chaba chaba ก็เลยเอามาเฮ็ดกิมจิค่ะ อันนี้เป็นกิมจิสดเด้อค่ะ chaba chaba บ่ได้หมักเกลือก่อนเด้อค่ะ เป็นคลุกเคล้าก็คือคล้ายๆยำเลยค่ะ คล้ายๆยำคล้ายๆส้มตำเด้อค่ะ ก็บ่มีอัน อิหยังหลายนะคะ มี เฮาฝานมะเขือแล้วเฮาก็แช่น้ำเนาะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามที่เฮากินได้เนาะ ฝานแช่น้ำไว้เพราะว่าให้ อัน บ่ให้มันคล้ำบ่ให้มันสีมันเปลี่ยนเนาะให้มันสะอาดให้มันสีงามๆแหน่ เฮาก็สิหว่านเกลือลงไปจักหน่อยนึงแช่เพื่อให้มันกัดยางกัดหยังออกเนาะ แช่ล้างเอาไว้แช่เอาไว้บัดนี้ พอเฮาได้ที่แล้ว อันตามที่เฮาแช่แล้วมันขาวมันหยังแล้วเฮาก็ เอามานะคะก็มีพริกป่น มีกระเทียม มีพริกป่น มีน้ำปลา มีน้ำตาลมีเกลือจักหน่อย แล้วก็ใส่ผงนัว chaba chaba ก็ซอยพริกสดใส่เนาะค่ะ คือยำคือส้มตำเฮาเลยค่ะรสชาติ chaba chaba ก็ใส่น้ำแม่ชีนเนาะ น้ำแม่ชีนนี่จะมีอัน ก็คือลูกแม่ชีนเป็นผลไม้เปรี้ยว หมักน้ำตาลไว้ หมักด้วยน้ำตาล ประมาณของชบาจะหมักประมาณ3ปีเนาะ ปีนึงก็ใส่ได้แล้วค่ะพี่น้อง ฮอด3ปี chaba chaba บ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะถ้าคนบ่มีน้ำแม่ชีนก็ ใส่น้ำตาล น้ำแม่ชีนก็สิออกเปรี้ยวหวาน ก็เป็นการว่า คือยำเลยค่ะนี่ เพราะว่าคันเอาไว้ข้างนอก 2 มื้อก็สิเปรี้ยว เพราะว่าน้ำแมชินก็มีส่วนเนาะ เป็นผลไม้ดอง เป็นน้ำ เป็นผลไม้ดอง เฮาก็เอาน้ำมันมาเนาะ บัดนี้ ก็แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง อัน 2 มื้อเปรี้ยวแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กิน หรือว่าผู้ใดสิเอาไว้ในตู้เย็นเลยก็ได้ เอาออกมาไว้ข้างนอก เฉพาะที่เฮาสิกินก็ได้ค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เป็นกิมจิสดเด้อค่ะ แล้วก็คันมีหลายๆ คันเฮาเฮ็ดกินกิมจิสดบ่ทันเนาะ มันหลาย เฮาอาจสิหมักเอาไว้ก่อน หมักเกลือเอาไว้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ถนอมอาหาร หมักเกลือก่อน จั่งค่อยมาเฮ็ดกิมจิ เครื่องปรุงก็คือกันค่ะ ก็มีเกลือ เฮาหมักเกลือไว้แล้วเนาะ เฮาก็ล้าง เอามาล้างก่อน คันเกลือมันเค็มเนาะ ล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็มาเฮ็ดเครื่อง เครื่องปรุงก็มีพริกป่น พริกป่น แล้วก็มี เกาหลีเขาเรียกแซงกังเนาะ ก็มีเกลือ เกลือบ่ต้องใส่ มีน้ำปลา น้ำตาล น้ำตาลผู้ใดสิใส่น้ำแมชินแทนก็ได้ค่ะ ก็คือเก่า ก็อันแซงกังก็คือขิงเนาะ ขิงบด แล้วก็มีขิงบดแล้วก็กระเทียมบดเนาะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ผงนัว ส่ำนี้ก็เป็นแล้ว บ่ต้องใส่อันแป้งกวนก็ได้ เพราะว่าเฮาหมักไว้เป็นปีแล้ว สิเก็บไว้เป็นปีนะคะ เฮาก็บ่ต้องใส่แป้ง เพราะว่าใส่แป้งนี่มันสิเปรี้ยวไว เพราะว่าเฮาแช่ไว้แล้ว แต่ว่าเฮาต้องเก็บอุณหภูมิเย็นเด้อค่ะ เกาหลีอากาศเย็น เขาสิเฮ็ดกิมจิค้างปี บ่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ เก็บไว้หน้าหนาวเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง chaba chaba channel แหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ